ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพรีวิวฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสกันนะครับมันคือ ฟุตบอลชายเนี่ยโอลิมปิกเนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามาสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ คู่ที่มาโผล่กันในวันที่ ห้าเนี่ยที่ห้าสิงหาแล้วก็เป็นรอบสี่ทีมสุดท้ายรอบ semi-final นะครับของฟุตบอลชายโอลิมปิกนะครับ คู่นี้คือจะการันตีนะครับว่า ทุกทีมเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เหรียญนะครับทุกทีมมีโอกาสที่ที่จะได้เหรียญแล้วก็ จะมีทีมหนึ่งที่จะไม่ได้เหรียญนะครับ ในรอบ semi-final นะครับ แล้วก็มา พูดคุยเกี่ยวกับการพรีวิวฟุตบอลกันดีกว่าครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูฟุตบอลโอลิมปิกเนี่ย แบบประเภทฟุตบอลชายเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ ช่อง พี พี ที วี นะครับแล้วก็ช่อง สามสิบ นะครับแล้วก็ช่อง T-Sport หมายเลขเจ็ดนะครับกับช่อง พี พี ที วี นะครับก็สามารถก็สามารถไปกดรับชมกันได้ผ่านทาง ฟรี ที วี นะครับถ้าใครอยากดูก็สามารถกดไปดูสามช่องนี้ได้แล้วก็ช่องเนี้ยจะถ่ายทอดสดวนกันสามช่องนะครับแล้วก็ถ้าจะมีถ้ามีการแข่งขันของทีมชาติไทยมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะตัดนะครับแล้วก็เขาจะย้ายฟุตบอลไปอีกช่องหนึ่งหมุนวนกันสามช่องนี้นะครับให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับแล้วก็มาดูกันครับว่าพรีวิวฟุตบอลโอลิมปิกเนี่ยทางทางช่วง Steel Sport ของเราเนี่ยจะพรีวิวสกอร์ว่ายังไงแล้วก็จะมีการคาดการณ์สกอร์ล่วงหน้ากันก่อนวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยว่ายังไงกันบ้างก็สามารถก็สามารถมาดูกันได้ครับคู่แรกคือคู่ระหว่างสเปนกับโมร็อกโกนะแข่งขันกันวันที่ห้าสิงหาในเวลาห้าทุ่มนะครับคู่นี้ผมจะดูด้วยนะคู่นี้ผมจะดูแน่นอนครับแล้วก็ทางช่องเราก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะแล้วก็อัปเดตสกอร์แบบ real time กันเลยครับอัปเดตสกอร์แบบ real time ให้ทุกคนได้ดูกันครับก็มาดูกันครับว่าโมร็อกโกกับสเปนเนี่ยโมร็อกโกกับสเปนเนี่ยมันจะมีการเส้นทางของพวกเขาเนี่ยมันจะผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็เจออะไรมาบ้างแล้วก็ฟอร์มทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะผมจะนึกไปเท่าที่ผมจำได้เพราะผมได้ดูฟอร์มของโมร็อกโกกับฟอร์มสเปนอยู่นะครับทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยจุด peak ของเขาเนี่ยที่ผมเรียกได้ว่าเป็นจุด peak ของโมร็อกโกคือเขาสามารถดึงยักษ์ลงมาได้เขาสามารถล้มยักษ์อย่างอาร์เจนตินาได้ครับคือโมร็อกโกเนี่ยสามารถเอาชนะอาร์เจนตินาได้ถึงแม้มันจะมีดราม่าช่วงเกมนิดหน่อยจะมีนะที่มีแฟนบอลเข้ามาป่วนอะไรนิดหน่อยในช่วงท้ายเกมทำให้เกมมันล่าช้าไปประมาณสองชั่วโมงครับแล้วก็มาแข่งขันอีกทีนึงเพราะว่าลูกที่อาร์เจนตินาตีเสมอ สองสอง เนี่ยลูกเนี่ยเขาไปเช็ค วี อาร์ แล้วมันล้ำหน้าครับเขาก็เลยจะให้แข่งใหม่แต่ว่ามีนักนักเตะเข้าไปมีแฟนบอลของทั้งสองทีมเข้าไปลงเข้าไปป่วนในสนามครับทำให้เกมมันล่าช้าไปประมาณสองชั่วโมงครับทำให้อาร์เจนตินากับโมร็อกโกเนี่ยไม่สามารถแข่งขันกันต่อได้ก็เลยต้องพักประมาณสองชั่วโมงให้นักเตะไปวอร์มอะไรก่อนก็คือก็ต้องเข้ามาเล่นใหม่เพราะว่าลูกที่อาร์เจนตินาเนี่ยยิงตีเสมอ สองสอง เนี่ยมันล้ำหน้าครับมันก็เลยเป็นสกอร์ สองหนึ่ง อยู่แล้วก็อาร์เจนตินาก็ไม่สามารถยิงตีเสมอโมร็อกโกได้ก็ทำให้ อาร์เจนตินาเนี่ยแพ้โมร็อกโกไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกที่ยิงตีเสมอ สองสองนะมันล้ำหน้านะครับแล้วก็นี่คือเส้นทางของโมร็อกโกที่ผมเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่พีคมากๆแล้วก็เป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในโอลิมปิกนะถ้าเป็นฟอร์มที่ผมได้ดูมาเนี่ยเป็นฟอร์มที่ดีมากๆแล้วก็คู่สเปนเนี่ยผมว่าสเปนเนี่ยจังหวะที่สเปนเป็นข่าวดังที่สุดที่ผมเห็นนะก็คือสเปนเนี่ยเขาเป็นทีมที่เล่นร่วมกันดีแล้วก็มีการคุมจังหวะบอลที่ดีแล้วก็เล่นบอล smooth ทุกคนเข้าใจเกมแล้วก็สามารถชนะไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง สองศูนย์ สามศูนย์ อะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ว่าเขามีแมตช์หนึ่งที่ผมเรียกได้ว่าเป็นแผลใหญ่ของเขาแล้วก็ทำให้สเปนตื่นตัวก็คือสเปนไปพลิกแพ้อียิปต์ครับสเปนเนี่ยผมได้ดูแมตช์นั้นด้วยสเปนพลิกแพ้อียิปต์เนี่ยก็คือแต่ว่าดูได้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าเขาตัดไปดูมวยก่อนครับเขาตัดไปดูมวยดูอะไรก่อนก็เลยไม่ได้ดูนะครับก็เลยได้ดูแค่หกสิบกว่านาทีนะครับหรือห้าสิบกว่านาทีก็เลยไม่ได้ดูคู่นี้ต่อนะคู่ระหว่างสเปนกับอียิปต์แต่ว่าผมได้ไปเช็คสกอร์ใน Google นะครับเช็คสกอร์ใน Google ระบบก็มันระบบมันก็ขึ้นมาว่าสเปนเนี่ยแพ้อียิปต์นะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ตอนที่ผมดูเนี่ยอียิปต์นำสเปนหนึ่งต่อศูนย์นะแล้วก็ทางช่องเขาก็ได้ถ่ายทอดสดไปแค่ครึ่งหลังไปแค่ถ่ายทอดสดไปแค่ช่วงครึ่งหลังนะครับช่วงนาทีที่ห้าสิบกว่าหรือประมาณเกือบๆจะหกสิบนาทีเนี่ยทางช่องเขาก็ได้ตัดไปดูมวยครับดูกีฬาคู่อื่นแล้วก็แล้วก็ผมก็ไม่ได้ดูแล้วก็ไปตามใน Google อีกทีนึงก็รู้ว่าอียิปต์เนี่ยชนะสเปนไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับคือเป็นอะไรที่พีคมากสำหรับผมเพราะว่าสเปนเนี่ยเขาฟอร์มดีมาตลอดแต่ว่าเขาดันมามาแต่ว่าเขาดันมาพลิกแพ้กับอียิปต์นะพลิกแพ้ให้กับอียิปต์แล้วก็อียิปต์ช่วงนั้นเนี่ยเป็นทีมที่เรียกได้ว่าฟอร์มก็ฟอร์มมีขึ้นมีลงมีฟอร์มก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าเขาสามารถชนะสเปนได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่า สเปนเนี่ยเขาเป็นทีมที่ฟอร์มดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาไปติดเขาไปติดลมตอนที่ไปแพ้กันให้กับอียิปต์นะครับทำให้สเปนหลังจากแพ้อียิปต์เนี่ยผมว่าฟอร์มเขาเนี่ยเล่นนิ่งขึ้นดูได้จากการที่เขาเล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยเขารัดกุมมากคือเขาไม่เขาไม่ประมาทญี่ปุ่นเลยแม้แต่วินาทีเดียวคือเขาเอาจริงเอาจังเขาไล่กวดเขาวิ่งเขาสกัดเป็นอะไรที่ดีมากครับสำหรับสเปนที่โดนอียิปต์กระตุกจิตเข้าไปที่ไปแพ้อียิปต์แล้วก็ทำให้สเปนเนี่ยตื่นตัวแล้วก็แล้วก็โฟกัสกับเกมมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขามีความรัดกุมมากขึ้นแต่ว่าแมตช์เนี้ยที่เขาจะแข่งขันกับโมร็อกโกเนี่ยผมว่าคู่เนี้ยสูสีมากๆผมว่ามีโอกาสจุดโทษแต่ผมขอเดาสกอร์ผมก็ผมขอพรีวิวว่าสเปนเนี่ยจะชนะโมร็อกโกด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับผมคิดว่าสเปนเนี่ยมีโอกาสชนะโมร็อกโกได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะแต่ว่าถ้าไปยิงจุดโทษเนี่ยถ้ายิงจุดโทษเนี่ยผมว่าสเปนมีโอกาสแพ้ผมคิดว่าอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเอาในเก้าสิบนาทีเนี่ยหรือต่อเวลาพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมว่าสเปนมีโอกาสชนะโมร็อกโกสองต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มาถึงพรีวิวคู่ที่สองครับแข่งขันกันวันที่หกสิงหาคม ในเวลาตีสองนะครับ ก็คือทั้งสองคู่เนี่ยแข่งขันกันวันเดียวกัน แต่ว่าคู่เนี่ยคู่โมร็อกโกกับสเปนจะแข่งขันกันในวันที่ ห้า สิงหาในเวลา ห้าทุ่ม แต่ว่าคู่เนี่ยจะแข่งขันในคืนวันที่ หกตีสองก็วันที่ ห้า หลังเที่ยงคืนนะครับ เป็นคู่ที่เรียกว่าแข่งวันเดียวกัน แต่ว่าฝรั่งเศสกับอียิปต์เนี่ยจะเริ่มเตะกันในวันที่ หก สิงหาเวลาตีสองก็คือมันเลยเที่ยงคืนมาแล้วก็จะเป็นวันที่ หก นะครับ สเปนกับอียิปต์เนี่ยคู่เนี่ยถ้าผมไม่ได้ไปดูฟอร์ม ถ้าผมไม่ได้ไปดูคู่ระหว่างอียิปต์ที่ชนะสเปนเนี่ยผมคิดว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะจะชนะอียิปต์สบายๆแต่ถ้าแต่ว่าผมได้ไปดูอียิปต์เจอสเปนแล้วก็อียิปต์สามารถชนะสเปนได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ที่รูปเกมเนี่ยอียิปต์นำนะครับอียิปต์ได้เปรียบสเปน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสเปนไปไม่เป็นนะครับตอนนั้นตอนที่อียิปต์ไปชนะสเปนได้นะผมอึ้งเลยนะผมอึ้งว่าอู้อียิปต์มันฟอร์มแรงมากๆแล้วก็เป็นทีมที่ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ผมรู้จักแต่มูฮัมหมัดซาลาห์คนเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูว่าทีมอียิปต์เนี่ยเก่งอะไรบ้างแล้วก็มีความถนัดมีการเล่นแผนอะไรบ้างแต่ว่าเท่าเท่าที่ผมได้ดูที่เขาแข่งกับสเปนเขา pressing ไวมากเขา pressing เร็วนะครับอียิปต์เนี่ยเขาใช้แผนแบบ pressing เร็วจี้เลยสามคนสี่คนจี้ยิงจี้วิ่งตัดมาให้ฝั่งตรงข้ามเล่นง่ายก็เป็นการเข้าบีบเข้า pressing เข้าทำที่รวดเร็วมากๆครับรวดเร็วจนจนว่าสเปนเนี่ยตั้งตัวไม่ติดครับสเปนตกใจนะครับว่าอียิปต์ทำไมเข้ามาหาเร็วขนาดนี้เร็วขนาดนี้แล้วก็อียิปต์เนี่ยค่อนข้างจะรัดกุมด้วยคือเขาส่งบอลแทบไม่พลาดแล้วก็เล่นเร็วจังหวะน้อยจังหวะแต่เร็วมากๆแล้วก็เข้าทำแบบยิงเน้นจังหวะไกลอ่ะอียิปต์เขาชอบยิงไกลแล้วก็มีจังหวะสองเข้าสองเลยครับเขาเขาไม่รีรอมีจังหวะมีช่องยิงเขายิงเลยจังหวะ cut back มาเขาไม่จับเขายิงนะครับมีคือถ้ามีจังหวะทำประตูอียิปต์จะยิงเท่านั้นครับคือจะยิงไปเลยครับไม่ข้ามคานก็ได้ลูกมุมครับเป็นอะไรเป็นแท็กติกที่เรียกได้ว่าบ้าบิ่นมากๆแล้วก็อียิปต์เนี่ยค่อนข้างจะตั้งแต่เขาชนะสเปนเนี่ยฟอร์มเขาแรงเลยนะฟอร์มเขาดูเหมือนว่าเขามั่นใจแล้วก็ฟอร์มเขาดีมาโดยตลอดนะครับจนมาชนะแล้วก็ผ่านมาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายจนมาเจอกับฝรั่งเศสนะครับนี่คือฟอร์มของอียิปต์นะแล้วก็ฟอร์มของฝรั่งเศสก็คือฝรั่งเศสเนี่ยเป็นทีมที่มีกองหน้าที่คมนะเป็นการที่เป็นทีมที่จบสกอร์คมมากแล้วก็นักเตะของฝรั่งเศสชุดเนี่ยผมว่ากลมกล่อมนะผมว่ามันคูว่าเรียกได้ว่ากลมกล่อมคือเขามีตัวคุมจังหวะเขามีตัว assist เขาโจมตีได้หลายรูปแบบแล้วกองหน้าเขาคมมากคือถ้าฝรั่งเศสมีโอกาสจบคือจบเลยครับถ้าฝรั่งเศสมีโอกาสจบคือเขาจะจบสกอร์ได้ดีมากๆแล้วก็เป็นทีมที่เป็นทีมที่เรียกได้ว่าผมว่าเป็นทีมที่จบสกอร์ดีที่สุดในรอบสี่ทีมสุดท้ายเลยนะเพราะว่าโมร็อกโกเนี่ยจบสกอร์ดีไหมก็เรียกว่าดีนะแต่ว่าก็จะมีจังหวะที่พลาดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเขาได้เจอจังหวะจบเมื่อไหร่นะแล้วก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมเขาจะยิงเข้าทันทีคือฝรั่งเศสเนี่ยจมูกเขาเนี่ยเหมือนได้เหมือนได้กลิ่นเลือดมันเป็นจมูกฉลามเหมือนเป็นเหมือนเขามีสัญชาตญาณในการเข้าทำที่รวดเร็วแล้วก็มีการเข้าทำที่หลายรูปแบบนะครับสำหรับฝรั่งเศสแล้วก็กองหน้าของฝรั่งเศสเนี่ยเรียกได้ว่า เข้าทำหาช่องหาอะไรเนี่ยไวมากๆแล้วก็กองกลางของฝรั่งเศสชุดเนี่ยเก่งมากครับคือผมเห็นแล้วเนี่ย ผมว่าในรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยกองกลางของฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างลงตัวเหมือนกันแต่ว่ากองกลางของสเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะมี อะไรที่ขาดไปนิดนึงคือตัว killer pass ของฝรั่งของสเปนไม่ค่อยมี แต่ว่าตัว killer pass ของฝรั่งเศสเนี่ยมีนะครับ ทีมสเปนเนี่ยเขาค่อนข้างจะเล่นร่วมกันซะมากกว่า แล้วก็แต่ว่าทีมฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีตัว killer pass แล้วก็มีตัวคุมจังหวะมี playmaker มีตัวที่เรียกได้ว่าเล่นฉลาด แล้วก็มี vision สูงทำให้เขาสามารถส่งบอลดีๆ ส่งบอลเจาะสวยๆให้กองหน้าเขาเข้าทำเนี่ยแต่ว่าฟอร์มของฝรั่งเศสเนี่ยเรียกได้ว่าร้อนแรงเหมือนกัน แล้วก็ฟอร์มของอียิปต์เนี่ยก็ร้อนแรงเหมือนกัน แต่ถ้าเรียกได้ว่าทีมชาติทีมไหนเนี่ยที่มีตัวทรัพยากรผู้เล่นที่ดีกว่ากันเนี่ยผมว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีนักเตะที่มีคุณภาพกว่าอียิปต์นะ เพราะว่าอียิปต์เขาจะเล่นร่วมกันเขาจะเป็นทีมเวิร์กก็จะร่วมกัน press แต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยคุณภาพนักเตะของฝรั่งเศสเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ คือฝรั่งเศสเขามี academy ด้วย academy พัฒนานักเตะนักฟุตบอลของเขาแล้วก็ทำให้นักเตะของเขาเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็มีการเล่นที่เข้าใจรูปที่เข้าใจรูปเกม แล้วก็มี vision ที่สูงกว่าทีมอื่นที่เข้ามาในรอบสี่ทีมในรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยในในสลับความคิดผมนะแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นข้างเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะฟอร์มสมบูรณ์แบบ ถ้าจะให้ผมพรีวิวถ้าจะให้ผมพรีวิวคู่นี้เนี่ยผมขอพรีวิวว่าฝรั่งเศสจะชนะอียิปต์แล้วก็เข้าชิงเหรียญทองโอลิมปิกครับผมคิดว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะสามารถชนะอียิปต์ได้ด้วยสกอร์สามต่อสองนะนี่ผมขอพรีวิวคู่นี้ว่าฝรั่งเศสจะชนะอียิปต์ด้วยสกอร์สามต่อสองนี่คือการพรีวิวสกอร์ของช่วง Stillport นะครับนี่คือการพรีวิวฟุตบอลครับฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ประเภทฟุตบอลชายนะครับแล้วก็จะแข่งขันเข้าชิงเหรียญทองนะโอลิมปิกนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสนะครับใครจะได้เข้าชิงผมพรีวิวว่าสเปนเนี่ยจะชนะโมร็อกโกนะครับฝรั่งเศสจะชนะอียิปต์นะครับด้วยสกอร์สามต่อสองแล้วก็เข้าชิงเหรียญทอง นี่คือการพรีวิวสกอร์ผมแล้วก็การคาดเดาคู่ชิง ผมว่าสเปนจะชิงกับฝรั่งเศสนะครับในการในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสชิงเหรียญทองเนี่ยผมคิดว่าฝรั่งเศสจะชิงกับสเปนครับนี่คือการพรีวิวสกอร์ของช่วง Stillport นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้ที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเราเนี่ยแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไปคลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ในคำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้ เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ